อาตีเปลี่ยน
อะไรนะ
มาว่ะสามแต้ม
นี่ได้อยู่ไปไม่ได้หรอก ไปก็ไม่ได้ เอาเนี่ย
เอายอมซะที่ไหนครับ
ตุลากับพี่ดอกช่วยกันนะ
ตีรับสี่ เอาเหลือนิดเดียว เหลือสองใบ
หมดแล้ว
คนเดียว
เข้ามามา
ตีรับสาม
ของเราเนี่ย
ตีรับสาม
แล้วก็มาตั้งใจ
ตีติดรับสี่
ใช่ของจีน
เข้ามา
เดี๋ยวประกาศ
ตีลูกแรกก็ได้นะ
ไส้เป็นกระหล่ำกับมีเห็ดหอม
เออ
มาว่ะ
พอเราคุมดู
เขาอาจจะเรียกแบบนึงก็ได้นะพี่
เอาแล้วจ้ะเออ
เอาแต่ละตีเปลี่ยน
ผักกาดมันไม่ใช่ขนมมันเป็นต้มรวมกัน
ค่ะเป็นนานๆในมือตรงเนี่ย
มันไม่เข้าตรง
ไส้หน่อไม้
นิดเดียว
ไส้หน่อไม้ไส้ไส้เผือก
เอาวัด1 ต่อ 1แค่นั้น
อ๋อ
อันนี้
ทุกร้านเรียกคนรอทุกร้านดู สองแต้ม
เอาเปลี่ยน
โอ้เต็มเหล็กเลย
เอาบดเอาสู้หรือจะตีไล่
เข้า เอา
เอาใบสุดท้าย
สอง
เซฟแต้ม
เอาคุมสอง
อ้าวมีด้วยนะเนี่ยบอก
สวยงาม
มาว่าเซฟได้หนึ่งแต้มครับ มาเยอะเข้าได้ตีแล้ว มาว่ะ
ด้วยจริงด้วย
แต่ละคนนี้เข้าหน้ากลัวว่ะ
มาไม่มีผลนะ
ตีเปลี่ยนตีติดรับสอง
ขับรถมอเตอร์ไซค์
บ๊ายบาย
เอาตามนี้เดียว
เข้าวน
เปลี่ยน
โอ้ยยังแรงไปก่อน สายมันลงไป
เอาตีติดรับสามเฮ้ยรับสี่
เข้าเลยคนต่ำ ตีก็ได้ ไปสองอย่าง แต่เอา ไหนแม่นกว่า
งาม โอ้โห
เปลี่ยน
เอาหนึ่งตีเลย
เล่นแบบพี่เอานิดๆหน่อยๆก็พอ
ได้อยู่
ลูกลาแล้วทุกคนอ่ะ
ครับ สองคนด้วย
เดียน
ผมสู้ได้ไหม
ครับ
เอาเปลี่ยน
เหลือหนึ่งนะ
ได้อยู่ตีก็ได้
เอาเลย
เออเข้าไปตีก็ได้
กินเลยอ่ะ พี่จะกินซาลาเปาอ่ะ
ดีด้วยนะเนี่ยบอกเลย
อันนี้เดียวตีรับสอง
เหมือนกัน ไล่เดียวกัน
คืออะไร ลูกกา
นิดเดียว
เป็นตรงจุดได้จุดได้ จุดได้จะเป็นตรง
อ๋อ
ได้เลยอ่ะปัง
ไกลจัดดิ
ตรงได้เลย
ไกลอ่ะ
เอาสองแต้ม สกอร์ตอนนี้2-2นะ
เฮ้ย
เอาเปลี่ยนสวยงาม เอาตีเปลี่ยนใช้ออกได้
โอ้โห
มาวะ
ดู
เอาคุมสวยครับตีเปลี่ยน
ตีเลยน้องตีเลยน้องบอส
ได้อยู่ถ้าตีติดก็ คุม สองแต้ม
โดนนั่นน่ะ โอ้โห
มาว่ะสองแต้ม
ทำไม เหมือนจะไม่โดนแล้วลูกเลี้ยวโดนซะงั้น
มีหมดตาไทยผักอ่ะ
เปลี่ยน
กินซีนะ บ้านผม ตอนนี้
เอาตามนิดเดียว มาว่ะสามแต้ม
ถอยเข้า
ตีได้ตีได้
ยังได้อยู่ครับ ตีติดครับสี่
เดี๋ยวพี่ ทำผมอยู่ป่ะ
เฮ้ยมันมีก็อยู่แล้ว
เอาแกนอครับสองแต้มครับเหลือ
โอ้โห
เปลี่ยน
จะแหวกให้มันใหญ่กว่า
ตีติดครับสอง
เอาไหม
อ่ะถ้าน้ำหกนี่ไงไม่หก
ข้ามหัวนิดเดียว มาว่ะสองแต้ม เฮ้ยมุมนี้
โทษอ่ะ
enjoy ดีว่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เอาตุลาตีหน่อยลูกดำ
เวลาสองลูกคู่อ่ะจัดเลย
จะเข้าสองลูกเลยก็เกินไปแล้ว
ขอกู้ครับ
เขาทำได้นะ
อย่าทำเลย
โอ้โห
หมดแล้วเหลือพี่สองคนเดียว
แล้วดำก็โอ้ตุลามา
อ๋อ 4-4 ต่อ 2สู้นะครับ
น้องมดเหลือ
ใช่ ผมยังไม่ได้ขั้น
โอ้ยกระดาษนี่
วาง27นะครับ
ว่าอะไรเมื่อวาน
แปลหน่อยแปลด้วย
ดีเลยครับ
แปลด้วย
เมื่อวานดูอยู่ว่า
1คูณ 2
ฝ่ายที่ส่งเฟสอะ
เอาเปลี่ยน
น้องมด
สองแต้มเข้า
แปลด้วย
ไปได้
แปลไทยเป็นไทยด้วย พี่ต่ายอ่ะเขาเอามาทำเป็นเขียง
เสียสองวะ
เสียสอง
ว่าตายแล้วกดดันกดดันจังเลย
เอาสองแต้ม เอาเหลือ2-1 3 เอา 3-1โอ้โห
สามสาม
กดดันจังเลย
เอาไว้ ห่างเยอะ
มาว่ะ
อย่า
ยัง
ฮะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอายังอ่ะ
ดูก่อน มา
อันนี้เดียว
อีก เดิม
ผมเปลี่ยนแล้วแหละ
โอ้สองแต้มเลย
เออสองเลยทีนี้
ตามนั้น
สามนั้น จะตีลูกไหนก่อน แล้วไปชิ่งลูกไหน ต้องคุมเลย
ชนลูกตัวเองก่อนไม่กันแรงแน่
ต้องคุมแล้วเดี๋ยวเข้า
เวลาทำไงตีตัดแต้ม
อ๋อตีตัด
ฮะ ตีตัดเข้าตัดก็ได้เข้าตัดก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเดี๋ยวสะกิดฝั่งนี้
เออไก่ชิด เข้าอย่างเดียวตีไม่ได้
เอาเสียสอง ดันสะกิดเหลี่ยมนอกอ่ะ โอ้ถ้าสะกิดเหลี่ยมในไม่สวย
ลากกันงานเลิก
ไม่ต้องหลัก ฮะ
เออลากแกนได้เยอะ
ไม่ลากหรอกบ้าบอ
ไม่บอกไงฟังลูกโยชิ
หลุด
อาโหลดครับสองแต้ม